สวัสดีครับ สวนธนาพาเพลินนะครับ มื้อนี้มารูปแบบใหม่นะครับ มาเจอกับพ่อแม่พี่น้องเฮานะครับ ช่วงพักเที่ยงเนาะ มื้อนี้แม่บ้านก็เฮ็ดยำลูกชิ้นสู่กินเนาะ ยำลูกชิ้นแซ่บๆ โอ้ย เป็นตาแซ่บแฮงนะครับ ก็เลย พอดีนะครับ ก็เลยคิดได้ว่า เอ้า เฮาลองเฮ็ดกับข้าวเป็นตาแซ่บตาแซ่บเนี่ยมาสู่พี่น้อง แล้วก็คุยนะครับ มาเป็นการพบปะกับพี่น้องเฮานะครับ อีกช่องทางหนึ่งเนาะ คันสิเฮ็ดตั้งแต่คลิปให้ความรู้หลายกะ หนึ่งความรู้นี่กว่าจะได้มามันใช้เวลาโดนนะครับ บ่แม่นว่าเฮาไปเบิ่งแล้วก็มาเล่าสู่ฟังโลด บ่แม่นนะครับ ทุกความรู้ที่เฮาเฮ็ดออกมาเนี่ย ผ่านการพิสูจน์มาแล้ว สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เฮาเฮ็ดมาเนี่ย มันเริ่มได้ผลแล้ว เฮาก็จั่งได้เอามาถ่ายทอดต่อนะครับเนาะ เฮาก็เลยคิดว่า เฮาเฮ็ดกับข้าวแล้วก็มานั่งคุยกับพี่น้องเฮานี่ คือสิดี ผมว่าเนาะ นะ ก่อนที่กินข้าวเนาะ เป็นธรรมเนียมเฮา เนี่ย ตั้งอยู่ต่อหน้านะครับ เป็นน้ำหมักจากมัลเบอร์รี่นะครับ เฮาเฮ็ดม่อนเนาะ เฮาก็กินน้ำม่อน ก็เรื่องปกตินะครับ หมักได้แอลกอฮอล์มาหน่อยหนึ่งนะครับ พอออกฮ้อนท้องจักหน่อยนะครับ เป็นการเจริญอาหารเนาะ เลือดลมสิได้สูบฉีดดีๆ นะจักหน่อย กินง่าย ก่อนสิเฮ็ดอันนี้ไว้นะ ผมเป็นคนบ่กินเหล้าขาวนะครับ เหล้าเบียร์ผมบ่กินเลยนะครับ อันนี้ก็มีแอลกอฮอล์หน่อยหนึ่งก็พอออกฮ้อนท้องแล้ว สำหรับคนคออ่อน กินง่ายกินคล่อง <laughs> แก้วก็บ่เป็นแก้วไวน์เลยพี่น้อง เป็นแก้วกิตติมศักดิ์เด้นี่ แก้วที่ระลึกจากท่านเจ้าแขวง สปป.ลาวนะครับเนาะ สมัยไปเป็นครูยาง ไปอยู่ 2 ปีนะครับ ไปสอนกรีดยางอยู่ สปป.ลาว ก็มาจิบเนาะ สิได้จั่งสมกับของดี อุ้ย แซ่บบ่ แซ่บ ออกฮ้อนท้องจาดไปหนึ่ง แม่บ้านเฮ็ด <clears throat> ยำลูกชิ้น เป็นลูกชิ้น ลูกชิ้นปลาบ่
ปลากับหมู
ลูกชิ้นปลากับลูกชิ้นหมู ผักที่เห็นเนี่ย เฮาปลูกเองนะครับเนี่ย เดี๋ยวมื้อนี้เฮามาคุยกันเรื่องของผักดีกว่านะครับ เนี่ย ผักสลัด มีกรีนโอ๊ค เอ้ย กรีนโอ๊คนะครับ มีเร้ดโอ๊ค แล้วก็กรีนคอสนะครับ ไอ้ ขึ้นฉ่ายเนี่ย ขึ้นฉ่ายนี่เฮาก็ปลูกเองนะครับเนี่ย พริกเฮาก็ปลูกเองในสวน มะเขือเทศก็ปลูกเองเนี่ย น้ำบักนาว ช่วงนี้บักนาวแพงแม่นบ่ เฮาปลูกเอง เฮาบ่ได้รู้สึกว่าต้องประหยัดเลยนะครับ อันไหนสิแซ่บเฮ็ดเลยนะครับ ไปทางนอกมาเจ็บคอเนี่ยรู้สึกบ่ดี จัดเลยครับ เมนูใดก็ได้ สมุนไพรหลายๆ ใส่เลย ผักสลัดที่เฮาปลูกเนี่ย เฮาบ่ใส่สารเคมีเลยนะครับ กินได้แบบสบายใจ มื้อนี้เฮามาแชร์ความรู้เรื่องน้ำหมักที่เฮาใส่ดีกว่าเนาะครับเนาะ ผมให้สองสามตัวที่จำเป็นนะครับ ที่ทุกสวนควรสิมีนะครับ แม่นว่าปลูกผักสลัดก็จำเป็นต้องใส่นะครับ ถ้าท่านที่เฮ็ดเกษตรอินทรีย์เด้ อย่างแรกนะครับ ต้องมีเลย คือจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ อย่างที่สอง คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ
แป๊บนึง เดี๋ยวมาได้
อร่อย แล้วก็อย่างที่สาม คือน้ำหมักปลา หรือน้ำหมักโลงหมูก็ได้นะครับ ใผมีหยังใส่อันนั้น บ่ว่าจะเป็นน้ำหมักโลงหมู บ่ว่าจะเป็นน้ำหมักปลานะครับ เวลาเฮามาใส่กับผักเนี่ย หรือต้นไม้ในช่วงระยะการเจริญเติบโตเนี่ย ที่ต้องใส่ใบใส่ต้นเนี่ย สิงามนะครับ งามขนาดเลย วิธีเฮ็ดก็ง่ายๆนะครับ 20 มื้อก็ใช้ได้แล้ว เฮาหาปลานะครับ บ่ต้องคั่วเลยก็ได้นะครับ เอาลงหมักเลยในถัง เป็นโอ่งก็ได้ หรือเป็นถังพลาสติกก็ได้นะครับ กากน้ำตาล หรือผู้ใดสะดวกบ่ใส่กากน้ำตาลก็ใส่น้ำตาลทรายแดงก็ได้นะครับ ผู้ใดมีปลาก็ใส่ปลานะครับ ผู้ใดมี ถ้าผู้ใดอยู่ในตลาด ผู้ใดอยู่ในตลาดก็ลองไปขอกับร้านที่เพิ่นขายปลาซีพีก็ได้เนาะครับเนาะ ใส่ขี้ปลาดีคือกันนะครับ ก็มาหมักใส่ เทกากน้ำตาลใส่ให้ท่วมปลาเข้าไปนะครับ เอาง่ายๆส่ำนั้นละ แล้วก็หมักไว้ ปิดปากให้สนิทนะครับ แล้วก็หมักไว้ 20 มื้อนะครับ ก็ใส่ได้แล้วนะครับ ต้องให้เกิน 20 มื้อนะครับ คันหมักเป็น 2 เดือน 3 เดือนแฮ่งดีนะครับ อนุภาคสิได้เล็กๆลงนะครับ เวลาเฮาไปฉีดเนี่ย ผักเฮาก็สิได้งามนะครับ ยำลูกชิ้นบ่พอใจพี่น้อง สิไปเอาบักหุ่งมาตำอีกนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ต้องมีเลยนะครับ เป็นอาวุธหลักก็คือจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ เดี๋ยวของผมก็ใกล้สิหมดด้วยกัน เดี๋ยวสิพาเฮ็ดนะครับ วิธีเก็บ เก็บง่ายๆเลยจุลินทรีย์หน่อกล้วยเนี่ย สิ่งที่เราอยากได้จากเพิ่นก็คือฮอร์โมนตัวหนึ่งชื่อว่าออกซินนะครับ เฮาต้องเก็บยามมื้อเช้า เพื่อจะให้ได้ออกซิน เก็บก่อนที่ตะเว็นขึ้นนะครับ แล้วก็มาหมัก ใส่น้ำตาลทรายแดงก็ได้ ใส่กากน้ำตาลก็ได้นะครับ บ่ต้องล้างเลย เอามาเฮ็ด เฮามาฉีดเนี่ย เวลาเฮาให้ออกซินกับพืชเนี่ย พืชก็จะแตกรากนะครับ เมื่อแตกรากยอดก็แตกนะครับ หลักมีแค่นั้นนะครับ มันก็เฮ็ดให้ผักเฮาเนี่ยงามเร็วนะครับ เนี่ย งามแล้วบัดนี้ ผักสลัดเนี่ย ผู้ใดปลูกก็งามนะครับ ไผปลูกก็งามผักสลัดนะ เพราะว่าแมงบ่กินนะครับ ผักสลัดมันมียาง สำคัญแต่ว่าผู้ใดปลูกแล้วสิบ่ขมเท่านั้นนะครับ ปลูกจั่งใดผักสลัดจั่งสิหวาน เนี่ย ผมแนะนำเคล็ดลับให้ก็ได้นะครับ ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สิเฮ็ดให้ผักรสชาติดี บ่ขมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญระบบน้ำต้องดีนะครับ ถ้าแสงแดดจัดๆนะครับ หดน้ำเลยนะครับ ผักสลัดเนี่ย เพิ่นจะเครียดถ้าถืกแสงแดดจัด เพิ่นก็สิหลั่งยางออกมาหลายนะครับ เฮ็ดให้ขม ฉะนั้นต้องให้น้ำให้พอนะครับ ให้น้ำให้เพียงพอ เนาะ สรุปง่ายๆ ใส่จุลินทรีย์หน่อกล้วย คู่กับน้ำหมักปลานะครับ คันผู้ใดเฮ็ดไตรโคเดอร์มาไว้ คลิปผมเพิ่งเฮ็ดวิธี ผมเพิ่งสอนวิธีเฮ็ดเชื้อราไตรโคเดอร์มาไป ใส่คู่กันนะครับ ผักสิบ่เน่าคอดิน ผักสิงามนะครับ ใส่สามตัวนี่เหลือเลยนะครับ แล้วก็รดน้ำเป็นประจำนะครับ เนาะ โอ้ แซ่บแซ่บพี่น้อง ช่วงพักเที่ยง เฮ็ดงานมาเมื่อยแล้วมื้อนี้ ออกเหล็กนะครับมื้อนี้ หน้าผากไหม้เบิด เฮ็ดโรงเรือนโรงที่ 3 อยากปลูกบักโม่นะครับ หลังจากสองโรงแรกปลูกบักโม่กับเมลอน ประทับใจนะครับ กำลังม่วนเลยนะครับ เนาะ เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่ติดตาม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องสวนธนา พาเพลินพร้อมนะครับ เฮาก็สิได้มานั่งคุยกันจั่งซี้ เจอกัน ดูขึ้นกว่าเก่านะครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ขอบคุณครับ แซ่บๆๆ